นั่งรอตรงนี้เยอะ รอก่อนเนาะ <laughs> ชอบมีนัดตรงนี้อยู่เรื่อยเลยฉันน่ะชอบสีม่วงไงมันนัดกันตรงนี้สีม่วงนี่ทุกที <laughs> แฟนอยู่ข้างใน <laughs> นั่งรอก่อน ไปหาอะไรกินก่อนนะตัวเองเนาะ ไป กินอะไรกันก่อน หิว กินอะไรกันดีจ๊ะ ตัวเองกินอะไรมาเร็วๆเดินช้าจริงเลยอ่ะ <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อนเฮ้ย กลัว จับเขาไว้ด้วย
ไอ้ยอดทานนี่คือก็เพราะว่า เจ้าเก่าอะ
ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่นะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รัก <laughs>